ติดตามอัปเดตของโอเดการ์ดกันหน่อยครับ โอเดการ์ดซอเวลพักจนจบนู่นเลยครับ เกมทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนะครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ ถือว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยปวดหัวเลยนะ มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลครับ คาดว่าจะไม่สามารถลงสนามได้จนกว่าจะผ่านพ้นช่วงเกมทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนหรือกลางเดือนหน้าครับ โอเดการ์ดเนี่ยบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าด้านในครับมาจากเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม จนต้องถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์สำหรับเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกพบกับอิสราเอล แล้วก็เกมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์นะครับ สื่ออย่าง บี บี ซี ครับ สื่อจากอังกฤษครับ รายงานบอกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ย คาดว่าจะต้องพักยาวครับไปจนพ้นเกมทีมชาติกลางเดือนพฤศจิกายนเลยนะฮะ ทำให้ไม่สามารถช่วยอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกเกมสำคัญนะ โห เพราะว่าเกมจะแน่นขนาดเลยครับ จะเจอกับฟูลแลม คริสตัลพาเลซ เบอร์ลี่ ซันเดอร์แลนด์ แล้วก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบแอตเลติโกมาดริด แล้วก็สลาเวียปรากนะครับ โอ้ถือว่าเสียหายนะ มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับเผชิญปัญหาในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ และกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยสามเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก เพราะเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนี่แหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อาร์เซนอลจะเจอเกมหนักหลังจบเกมทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าโอเดการ์ดเนี่ยจะฟิตสมบูรณ์กลับมาทันเวลาหรือไม่นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเสียหายเยอะพอสมควรครับ ขาดโอเดการ์ดไปอีกคนนึงก็ถือว่า แดนกลางนะครับก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้สภาพร่างกายไม่พร้อมจริงๆ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ อืม นะครับ ก็ต้องแก้เกมกันไปนะ ถือว่ากลับมาอีกทีนู่นนะ ก็ผ่านพ้นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็ร่วมๆหนึ่งเดือนกว่าๆเลยนะฮะ โอ้ รอติดตามครับ ขอให้ฟื้นตัวเร็วกว่ากำหนดแล้วกันเนาะ สำหรับโอเดการ์ดเอาใจช่วยครับ สำหรับไอ้ปืนโตอาร์เซนอล ตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวหัวตารางอยู่กับแมนซิตี้นะฮะ กับลิเวอร์พูลนะ โอ้คริสตัลพาลงพาเลตก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เชลซีอีกทีมหนึ่งนะครับ เคี่ยวกันเข้าไปนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับ สถานการณ์ของซานมาริโนครับ มันเป็นเหมือนกฎประหลาดนะ ซานมาริโนต้องแพ้นะสุดท้ายลุ้นไปบอลโลกนะครับ ทีมชาติซานมาริโนครับ เจอสถานการณ์ประหลาดครับ จำเป็นต้องแพ้โรมาเนียในรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดสุดท้าย ด้วยสกอร์ขาดลอยที่สุดครับ เพื่อโอกาสคว้าโควต้าเพลย์ออฟไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซานมาริโนเนี่ยทีมอันดับ สองร้อยสิบ ต่ำสุดของ ฟีฟ่า Ranking นะครับ แข่งเกมล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์แพ้คาบ้านต่อไซปรัสขาดลอย สี่ศูนย์ ผลสกอร์ทำให้ทีมของกุนซืออย่างโรเบโตเซเวอรี่เนี่ยเก็บศูนย์แต้มจากเจ็ดนัด ยิงได้หนึ่งเสียรวมเนี่ยสามสิบสองประตู ยืนยันจบบ๊วยกลุ่มนะครับ ทวีปยุโรปให้โควต้าไปบอลโลกแบบอัตโนมัติแก่แชมป์กลุ่ม สิบสอง ทีม ส่วนรองแชมป์กลุ่มอีก สิบสอง ทีมได้เพลย์ออฟนะครับ อย่างไรก็ตามยูฟ่ายังมีอีก สี่ ที่นั่งเพลย์ออฟครับ โดยพิจารณาผลงานรายการเนชั่นลีกสมัยล่าสุดซึ่งซานมาริโนเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มเหนือยิบรอลตาร์แล้วก็ลิกเทนลิกเทนสไตน์นะครับ โรมาเนียอันดับสามในกลุ่มคัดบอลโลกของซานมาริโนนั้นตามหลังบอสเนียสามคะแนนเป็นรองลูกได้เสียสามประตูคือแชมป์กลุ่มเนชั่นลีกเช่นกันอาจจะเข้ามาแย่งพื้นที่นะครับ นั่นทำให้เกมสุดท้ายวันที่สิบแปดพฤศจิกายนซานมาริโนจะเป็นต้องแพ้ ที่โรมาเนียเนี่ยด้วยสกอร์ขาดที่สุดเพื่อลุ้นให้คู่แข่งจบรองแชมป์กลุ่ม ไม่ถูกนำมาคิดในตารางผลงานเนชั่นลีกนะครับ ก่อนหน้านั้นในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะซานมาริโนยังจะเป็นต้องภาวนาให้โรมาเนียเนี่ย เก็บผลการแข่งขันในเกมรอบสุดท้ายกับบอสเนียก่อนนะครับอืม ก็ถือว่าน่าสนใจครับเป็นกฎประหลาดนะฮะก็ถือว่า <laughs> ต้องมารอดูครับต้องแพ้นัดสุดท้ายลุ้นไปบอลโลกนะครับ กำลังคึกครับราสมุสฮอยลุนโพสต์ยิงประตูเหมือนเทเทซอสนะครับ ราสมุสฮอยลุนครับหัวหอกฟอร์มแรงสังกัดนาโปลีครับโพสโซเชียลมีเดียเทียบยิงประตูเหมือนเทซอสมะเขือเทศหลังผลิตสกอร์เบิกร่องช่วยทีมชาติเดนมาร์กแข่งคัดบอลโลกชนะกรีซ สามหนึ่ง ผลงานล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ครับทำให้ซีซั่นนี้ฮอยลุนเนี่ยทำไปแล้วแปดประตูจากสิบนัดทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ทางด้านของฮอยลุนวัยยี่สิบสองปีครับเขียนแคปชั่นลงแข่งที่โคเปนเฮเกนครับบอกว่า ผู้รู้ท่านหนึ่งเคยบอกไว้ว่าประตูก็เหมือนซอสมะเขือเทศเมื่อเทหยดแรกมันจะไหลออกมาต่อเนื่อง อ่าทั้งนี้ครับวลีซอสมะเขือเทศถูกทำให้โด่งดังโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับอดีตสตาร์แมนยูเป็นคนพูดสมัยเจอช่วงฟอร์มฝืดนะครับ ที่เรอัลมาดริดตอนปี สองพันสิบ ในระดับสโมสรครับฮอยลุนอยู่ระหว่างสัญญายืมตัวจากแมนยูโดยนาโปลีมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาด สี่สิบสี่ ล้านยูโร อ่าสื่อบ้านเกิดนะร่วมสรรเสริญพร้อมให้คะแนนฮอยลุนนัดล่าสุดครับสี่เต็มห้านะครับฮอยลุนอาจจะไม่เคยอาจจะไม่เคยฟอร์มดีเท่านี้มาก่อนในชีวิตมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนมิถุนายนซึ่งฮอยลุนเจอความยากลำบากตอนนี้ฮอยลุนกำลังร้อนแรงและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาจบสกอร์อย่างเยือกเย็นเมื่อได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากฝั่งกรีซนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โอ้โหสื่อนะ คอยสรรเสริญฮอยลุนตอนนี้นะครับทำอะไรก็ดีไปหมดนะกำลังคึกเลยครับโพสต์ว่ายิงประตูเหมือนเทซอสมะเขือเทศนะฮะ บาซ่าอัปเดตดานิเอลโอโม่ครับเจ็บยังไม่ระบุเวลาพักฟื้นนะครับ สโมสรบาร์เซโลนาแถลงเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของดานิเอลโอโม่กองกลางพรสวรรค์โดยบอกว่าเป็นอาการเจ็บกล้ามเนื้อน่องแต่ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดมีการฉีกขาดเนาะ แข้งวัยยี่สิบเจ็ดปีอย่างโอโม่ครับเป็นหนึ่งในนักเตะของบาร์ซ่าที่โดนเรียกตัวติดทีมชาติรอบนี้ แต่เขาลงซ้อมกับทีมไม่จบ session ครับระหว่างเตรียมตัวพบกับจอร์เจีย ผลการตรวจทำให้พบว่าโอโม่เนี่ยมีปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อและเขาจะพลาดการลงสนามทั้งเกมเจอจอร์เจียแล้วก็บัลแกเรียหลังต้องเดินทางกลับสู่สโมสรเพื่อตรวจอาการเพิ่มเติมนะครับ ล่าสุดครับบาร์ซ่าเนี่ยก็อัปเดตอาการเจ็บโดยบอกว่าดานิเอลโอโม่ มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อโซเลียสที่ขาซ้ายโดยไม่มีความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเยื่อ ระยะเวลาการฟื้นฟูร่างกายของโอโมจะขึ้นอยู่กับว่าอาการบาดเจ็บจะพัฒนาไปยังไง แม้ไม่มีการระบุระยะเวลาในการพักฟื้นแต่มุนโดเดปอร์ติโบสื่อสเปนครับ เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะพักนานหลายสัปดาห์และไม่น่าจะไม่พร้อม และน่าจะไม่พร้อมงี้ดีกว่ากับเกมกับมาดริดในศึกเอลกลาซิโกวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับอืมก็ถือว่าเอาใจช่วยนะ สำหรับดานิเอลโอโมครับรอดูครับว่าจะกลับมายังไงรอดูอาการด้วยนะ นะก็ดูครับก็ยังระบุเวลาพักฟื้นว่านานแค่ไหนไม่ได้นะครับสำหรับบาร์เซโลนา ก็รอครับเดี๋ยวทีมแพทย์ตรวจสอบให้อย่างดีครับ